ขอโอกาสท่านอาจารย์พระครู สิริวิหารการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสระเกศขอเจริญพรท่านอธิการบดี ท่านอาจารย์วิเลิศคณาจารย์ เจ้าหน้าที่นิสิตแล้วก็ท่านสาธุชนทั่วไป โดยปกติก็ทุกวันศุกร์สิ้นเดือน ทางจุฬาก็มีจัดให้มีพิธีทำบุญสุนทาน ตักบาตรพระสงฆ์ เป็นปกติเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับในวันนี้ก็มี เรื่องที่เป็นเรื่องพิเศษ คือเป็นเรื่องที่ เราท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่เป็นอย่างดีแล้วว่า เมื่อหลายวันก่อนต้องบอกว่าวันนี้พอดีเป็นวันครบ สัตมวาระสัตมวาระหมายถึงว่าครบ7วันที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตนะ เพราะฉะนั้นในวาระนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะในความรู้สึกของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทุกท่านทุกคน ส่วนหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้พวกเราทุกคน เกิดความรู้สึกเสียใจอย่างที่ ต้องบอกว่า เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกลักษณะนี้เมื่อปี59ก็เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง ปีนี้ก็มาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในทางพุทธศาสนา โดยที่ หัวข้อธรรมะที่ได้ตั้งใจไว้ซึ่งแจ้งให้ทุกท่านทราบตั้งแต่เมื่อครั้งที่แล้วว่า จะได้กล่าวในเรื่องของโพชฌงค์7ประการ ซึ่งครั้งที่แล้วก็กล่าวเรื่องสติสัมโพชฌงค์ไปแล้วครั้งนี้เรื่องธรรมวิจยะ พอพูดถึงเรื่องธรรมวิจยะก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เมื่อมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นเราเกิดความเสียใจอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อน อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ว่าความรู้สึกลักษณะนี้เมื่อปี59เกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ปีนี้ผ่านมาก็ ร่วม9ปีพอดีนะ ก็มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง การที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจที่จะ ทำบุญภาษาทั่วไปเรียกว่าทำบุญในวันนี้แล้วน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า หลายท่านก็มีความรู้สึกว่าจะน้อมบุญเฉพาะวันนี้หรืออย่างไรต้องบอกอย่างนี้บอกว่าการน้อมบุญอุทิศถวายในลักษณะนี้ เราสามารถที่จะประมวล คำว่าประมวลก็หมายถึงว่าเรานึกถึงความดีทุกอย่างทุกประการที่เราเคยได้ทำมา ความดีสิ่งใดก็ตามที่เราเคยทำไปแล้วเกิดความรู้สึกปีติแช่มชื่นเกิดโสมนัสขึ้นภาษาพระท่านใช้คำว่าถูกอุปถัมภ์ด้วยโสมนัสเนี่ย แล้ว อยู่ในใจของเราก็น้อมเอาบุญทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะที่เคยทำมารวมทั้ง ที่เพิ่งจะได้ ทำไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการตักบาตรแก่พระสงฆ์ ประมวลมาให้เกิดความรู้สึก ยินดีในบุญทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแล้วน้อม ถวายอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลในภาษาทั่วไปหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดสระเกศได้ท่านใช้คำที่คนทั่วไปเข้าใจง่ายว่าเวลาจะอุทิศบุญให้ ประมวลเอาบุญที่ทำเอาไว้เนี่ยให้เกิดความรู้สึกดีใจในบุญนั้นขึ้นมาแล้วก็นึกว่าขอให้ท่านผู้นั้น ผู้ที่เราประสงค์จะอุทิศบุญให้เนี่ย ให้ได้บุญด้วยกันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ประมวลบุญออกมาจนกระทั่งเกิดความรู้สึกดีใจขึ้นในบุญนั้นแล้วก็นึกว่าขอให้ท่านผู้นั้นให้ได้บุญด้วยกันเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นอกจากเรื่องนี้ที่เราจะพึงทำได้แล้ว สิ่งที่จะประมวลมาแล้วทำให้เกิดเป็นมหากุศล แด่พระองค์ท่านยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ ส่วนธรรมวิจยะที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นการที่เราจะสะสม สร้างเสริมบุญสำคัญอันหนึ่งที่เป็นปัญญาญาณก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยเกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลายทุกคน แม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งทรงบำเพ็ญบารมีมาแล้วตั้งแสนกัป บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ พระรูปกายประกอบด้วยอสีติ มหาปุริสลักษณะทั้ง32ประการ พรั่งพร้อมด้วยอสีติ อนุพยัญชนะทั้ง80ประการ ทรงมีพระบารมีมากขนาดนั้นก็ทรงปรินิพพาน เพราะฉะนั้นเมื่อเราประมวลตัวความรู้สึกให้เกิดเป็นปัญญาขึ้นมาได้อย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นทั่วไป แก่ทุกผู้ทุกคน เกิดขึ้นได้อย่างนี้ก็น้อมมาในตนว่าเราเองก็ตกอยู่ภายใต้พระไตรลักษณ์เช่นนี้ ถ้าเกิดความรู้สึกเห็นจริงตามนี้ด้วย จิตใจเกิดความคลี่คลายอัตวาทุปาทานนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเรามีของของเรามี เกิดความปลอดโปร่งผ่องใสขึ้นนะ น้อมอุทิศบุญ สำคัญที่เป็นกุศลตัวนี้ว่าแม้ ความรู้สึกอันเกิดขึ้น จากการที่ได้มองเห็นพระไตรลักษณ์ตามความเป็นจริงนี้ก็น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลอันสำคัญ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างนี้ก็จะเกิดเป็นมหากุศลสำคัญแก่พระองค์ท่านด้วย ก็อันนี้เป็นส่วนที่เกิดขึ้นจากธรรมวิจยะนะที่เราอาศัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย พัฒนา บุญอันสำคัญกุศลอันสำคัญนี้เกิดขึ้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้น้อมใจปฏิบัติตามนี้ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแนะนำไว้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา อันดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลน้อม อุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่านหลังจากนั้นก็อธิษฐานตามความประสงค์